เราไปดูกันที่ ศิษย์สายหลวงปู่มั่นนะคะ ได้พบรอยพระพุทธบาทที่บริเวณวัดเขาน้อยเทียมสวรรค์จังหวัดราชบุรีไปดูกันค่ะ พระโพธิสัมพันธ์ญาณสัมปันโนพระลูกวัด วัดเขาน้อยเทียมสวรรค์ตำบลอ่างทองอำเภอเมืองราชบุรีศิษย์หลวงปู่ดิน วัดป่า พระมุนีธรรม อุทยานไทรโยคใหญ่ จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งจังหวัดสกลนคร พบนักข่าวไปดูรอยพระพุทธบาท ที่ปรากฏเป็นรอยเท้าอยู่บนก้อนหินหลายแห่ง บริเวณรอบวัดเขาน้อยเทียมสวรรค์ โดยมีพระโพธิสัมพันธ์บอกว่าบวชมาหลายพรรษาและได้ปฏิบัติธรรมนั่งวิปัสสนากรรมฐานตามที่พระอาจารย์หลวงปู่ดินสอน จนเห็นภาพในอดีตว่ามีรอยพระพุทธบาทปรากฏอยู่บนก้อนหินหลายครั้ง จึงได้เดินค้นหาหินดังกล่าวที่ปรากฏให้เห็นเป็นภาพ พบว่ามีหลายก้อนที่ดูแล้วปรากฏว่าเป็นรอยเท้าพระพุทธบาทบางก้อนเห็นปรากฏเป็นรอยเท้าอย่างชัดเจน ตามภาพที่เห็นวัดเขาน้อยเทียมสวรรค์เป็นวัดเก่าแก่อายุราว 1,800 ปี ตั้งอยู่บนเขาในหมู่ที่ 4 ตำบลอ่างทอง อำเภอเมืองราชบุรี ทัศนียภาพโดยรอบ สามารถมองเห็นตัวเมืองราชบุรี เนื่องจากมีความสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 200-300 เมตร พระอุโบสถหลังเก่าสร้างด้วยศิลาแลงทั้งหลังภายในอุโบสถเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปสององค์ ประทับนั่งหันหลังให้กัน ทำด้วยศิลาแลงชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อเขาน้อย และยังมีศาลหลวงพ่อดำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ใครที่บนบานศาลกล่าวก็จะได้สมดังความปรารถนา ซึ่งเชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยทีเดียว พระโพธิสัมพันธ์เล่าว่าวัดเขาน้อยเทียมสวรรค์เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หากพระที่มาจำพรรษาไม่ถือปฏิบัติกันจริงจังอาจจะมีอันเป็นไป อย่างที่อดีตเจ้าอาวาสและพระลูกวัดหลายรูปอยู่กันไม่ได้ และไม่เคยมีใครอยู่แบบถาวร ถูกผู้หญิงชักจูงไปบ้าง มีอันเป็นไปต่างๆนานา เพราะไม่ถือปฏิบัติตามวินัย จึงทำให้อยู่ไม่ได้ องค์แล้วองค์เล่า ก็เป็นเรื่องจริงเสียด้วย พระที่ปฏิบัติธรรมกันจริงๆเท่านั้นที่สามารถเห็นสิ่งต่างๆได้ โดยเฉพาะรอยพระพุทธบาทที่นั่งวิปัสสนากรรมฐานจนเห็นภาพและปรากฏรอยให้เห็น เรื่องเล่าเหล่านี้หากไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ผู้ที่ถือปฏิบัติเท่านั้นที่เห็นจริง ดังนั้นหากปฏิบัติได้ก็สามารถเข้าถึงสิ่งปาฏิหาริย์ต่างๆ ที่ปรากฏให้เห็นถึงอดีต ดังที่พระเกจิพร่ำสอนไว้ว่าทุกคนต้องทำดีจะได้ดี วัดเขาน้อยเทียมสวรรค์มีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคนเล่าต่อๆกันมาว่า เมื่อสมัยเด็กๆเคยวิ่งเล่นบริเวณวัดก็เห็นมีคนสร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไว้บนยอดเขาแล้ว จึงเป็นไปได้ว่าพระองค์ก่อนๆที่ได้ถือปฏิบัติจนเห็นรอยพระพุทธบาทมาแล้ว จึงได้สร้างรอยพระพุทธบาทจำลองไว้ ต่อมามีพระรูปหนึ่งที่มาอยู่จำพรรษาได้สร้างองค์เจดีย์คล้ายรูประฆังไว้ก่อนจะสึกออกไป จนพระโพธิ ปฏิสัมพันธ์มาจำพรรษาและถือนั่งวิปัสสนากรรมฐานจนเห็นภาพปรากฏรอยพระพุทธบาทดังที่พระโพธิสัมพันธ์บอกเล่ามาเช่นนี้เชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่วิจารณญาณของส่วนบุคคลที่ถือปฏิบัติ
นี่หินมันหัก
ถ้ามันมาดูอย่างเงี้ยมันจะชัดเจนเนี่ยมาดูอย่างเงี้ยเป็นรอยเท้าเนี่ยดูใน
เออ
นะ ดูไกลๆเป็นรอยเท้าเลย
เออเออ อืม ของวัดสาวก งั้นนั่งอยู่มันก็เห็นน่ะ
เหรอเห็นว่าไงฮะ
ก็เวลานั่งฉันข้าวบ้างอะไรบ้างมันก็แบบว่าถ้าเรา ทำเป็นสมาธิจิต
ครับ
นิ่งๆแล้วมันจะมีปรากฏการณ์ให้เห็นเอง
เหรอครับ มีกี่รอยฮะที่เห็นพอ
อันนี้ตรงนั้นก็ รอยหนึ่งตรงนั้นอ่ะนั่นฉันขณะนั้นก็ฉันข้าวอยู่
ครับ
ก็ทราบว่าเออนี่มันเป็นรอยเนี่ย
ครับ
รอยอยู่ ก็เลยพอฉันข้าวเสร็จก็เลยไปดูหันไปดู
อืม
ก็ มันจะใช่
ครับ
ก็อยู่ข้างล่างนั่นอีก นั่นแหละ